ชีวิตคนเราไม่ได้ยืนยาวไปถึง100 ปี ตอนมีชีวิตอยู่จงมีความสุขให้มาก อย่าทุกข์มากไป อะไรที่ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวาง ยกใจให้สูง ทำใจให้ใส ไม่โกรธ ไม่เกลียด ไม่อิจฉาใคร ยิ้มให้มากขึ้น หัวเราะให้มากขึ้น พูดดีกับคนในครอบครัว ทำดีกับคนรอบตัว และถ้ามีมากขึ้น ก็แบ่งปันช่วยเหลือผู้คนมากขึ้น นั่นแหละค่ะ คือความสุขที่สุดในชีวิต ด้วยรักครูซ่า
มาจากไปล้างแผลแล้วนะคะทุกคน วันนี้เป็นวันที่4ของการล้างแผลนะคะ ใกล้จะหายแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ คน หลังจากที่เรากลับมาจากไปล้างแผลมานะคะ แล้วเราก็จะมาหยอดกระปุกกันนะคะ สีเขียว1สีเขียว2สีเขียว3สีเขียว4นะคะ สีเขียว5ค่ะ ต่อไปเป็นสีแดงนะคะทุกคน สีแดง1สีแดง2สีแดง3นะคะ 4 5 6 7 8 9แดงนะคะ เรียบร้อยนะคะทุกคน หยอดกระปุกนะคะทุกคน แต่เราก็จะมาติ๊กกันนะคะว่าหยอดไปเท่าไหร่นะคะวันนี้